อัปเดต อัปเดต กู้เรื่องราว เฮามีเรื่องเล่ากู้กู้เจ้า ข่าวคราวตี้ไหนไผเยียะอะหยัง อู้ม่วนถูกใจตั๋วแน่นอน ที่ภาคเหนือ
คุณผู้ชมครับ ปีนี้สงกรานต์ก็ว่าปีใหม่เมืองนะครับ ทางรัฐบาลก็ได้ฮื้อทุกจังหวัดนะครับ จัดแบบยิ่งใหญ่อลังการ
แม่นละเจ้า
สนุกสนานกันเต็มตี้นะครับ เช่นเดียวกันกับตี้จังหวัดแป้ จังหวัดแป้ก็เป็นแหมหนึ่งจังหวัดนะครับ ตี้ถือว่าจัดได้ยิ่งใหญ่แล้วก็หลายๆคนชอบไปแอ่วไปเล่นน้ำตี้หั้นเหมือนกัน
เจ้า
ปีนี้จะยิ่งใหญ่ขนาดไหนจัดตี้ไหนกันพ่องนะครับ จะได้มาอู้จ๋าผ่านระบบซูมกับผอ.อนันต์ สีแดง ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานแป้ ผอ.สวัสดีครับ
สวัสดีเจ้า
ผอ.สวัสดีครับ เดี๋ยวจะได้อู้กัน เพราะอย่างน้อยก็คือตี้แป้เนี่ยเปิ่นจะเล่นประมาณวันที่ 17 16 17อะตีเฮาแบบต้องใส่เสื้อหมอฮอมแล้วก็ไปเล่นมันจะเป็นถนนท่านช่วงหนึ่งอะที่เปิ่นจะแบบ
เจ้า อืม หม้อห้อม ทั้งถนนเลยเนาะแม่นละเจ้า
ฮดน้ำกันนะครับบ่ใจแก่เฉพาะตีนี้อย่างเดียวคุณผู้ชมอำเภออื่นๆ
มีความคึกคัก อืม
ตีแป้เปิ่นก็แบบจะได้ยิ่งใหญ่เหมือนกัน
แม่นละเจ้าแล้วเปิ้นก็คือทุกคนเนี่ยเปิ้นพร้อมใจกันใส่เสื้อหม้อห้อม
ครับ
เหมือนเป็นถนนคือภาพที่เฮาหันเนี่ยนะเจ้าจะหันเป็นสีน้ำเงินไปหมดเลย
เนาะ
มันก็สวยงามแปลกตาไปเหมือนกันนะเออเจ้า
แม่นแม่น แล้วก็แหมอย่างหนึ่งตีแป่นะครับก็ตอนนี้เสื้อมอฮอมไผ่ตียังหมูหัวจะเอาอย่างดำหัว
อื ม เจ้า
ลุงป้าหน้าอาปะอุ้ยแม่อุ้ยนะครับก็สามารถไปตีแป่ได้เหมือนกันแค่ย่านเดียวนี่คือใส่ อันตัวเก่าใส่มาทำงานเอาไปรดน้ำดำหัวเป็นของฝากก็ได้แล้วประเดี๋ยวนี้เหมือนจะมีกะแบบเป็นเสื้อมอฮอมอย่างเดียวเนาะเสื้อมัดย้อมนะ
เจ้า อืม เจ้า แม่นแม่น
ครับ
หันอยู่ว่าบางคนเปิ้นก็ใส่เป็นเสื้อมัดย้อมไปเล่นสงกรานต์
ครับ
เออมันก็มีหลากหลายแบบนะเจ้าสามารถไปเลือกซื้ออืม
ซื้อมัดย้อมมาเดียวบ่ได้มีแค่เฉพาะสีครามอย่างเดียวเนาะ
เจ้า
มันก็จะแบบมีเป็นสีสันสดใสแล้วใส่เป็นแก๊งใส่เป็นทีม
เป็นสีสันแม่นแล้ว อา
ใส่เป็นครอบครัวเอี้ยมันก็ดูแบบเป็นเอกลักษณ์เหมือนกันนะครับสำหรับการไปเล่นปีใหม่เมืองตีจังหวัดแปร่นะครับเดี๋ยวจะได้มาสอบถามผ่านระบบซูมกับผอทททแปร่ผอสวัสดีครับ
เจ้า สวัสดีเจ้า
สวัสดีครับสวัสดีทั้งสองท่านเลยครับผม
ครับผอครับแป้ปีนี้จัดสงกรานต์ตีไหนจะได้พองครับหันว่าอู้จัดกันหลายตีจัดกันยิ่งใหญ่ขนาดเลยแม่นก็ครับ
ครับใช่ครับคือปีนี้ตังแป้เองนะครับก็เป็นแห่งจังหวัดหนึ่งนะครับในภาคเหนือเรานะครับที่จัดกิจกรรมเรื่องของสงกรานต์หรือว่าเล่นน้ำปีใหม่เมืองบ้านเฮานะครับต้องบอกว่าปีนี้จังหวัดแพร่เองนะครับก็ได้มีการ เตรียมพร้อมนะครับเรื่องของการที่จะคือกิจกรรมสงกรานต์เมืองแพร่หรือว่าสงกรานต์มอฮ่อมเมืองแพร่นี่นะครับได้มีโอกาสต้อนรับนักท่องเที่ยวโดยเฉพาะไฮไลท์ของตังแป้เฮาเนี่ยนะครับต้องบอกว่า 16 17 นี่คือยืนหนึ่งนะครับเพราะว่า
ครับ
หลายๆจังหวัดก็จะเริ่มเล่นตั้งแต่ 12 13 14 15 นะครับแต่ว่า 16 17 เนี่ยจะมีที่จังหวัดแพร่นะครับอันนี้คือปีนี้คือยิ่งใหญ่แท้ๆเลยนะครับ
อืม
ครับ 16 17นี่เปิ่นจัดกันย่านไหนจัดแถวไหนก็ครับผอครับ
ครับก่อนจะไป 16 17 ขออนุญาตย้ำหนึ่งนะครับว่า
ครับ
ในของจังหวัดแพร่เองนะครับก็ในห่วงของ 11 12 นะครับ 13 14 15 นะครับแล้วก็วันที่ 21 นะครับที่วังชิ้นเนี่ยเขาก็มีกิจกรรมนะครับเรื่องของสงกรานต์ในแต่ละอำเภอนะครับต้องบอกว่า ในวันที่ 11 เขาก็จัดที่อำเภอร้องกวางนะครับ
ครับ
เรื่องของ
เจ้า
กิจกรรมที่เป็นเรื่องของ อำเภอของร่องกวางเนี่ยนะครับรวมไปถึงเรื่องของการแสดงศิลปะวัฒนธรรม นะครับซึ่งเราจะที่
อืม
อย่างก็ที่ถ้ำหมากนครตัวนะครับแล้วก็
ครับ
ตรงนี้ก็ต้องบอกว่า ในกิจกรรมที่ทางผู้บริหารระดับจังหวัดนะครับบอกว่าจะเป็นทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านชุติเดชมีจันทร์นะครับแล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับในจังหวัดแพร่เนี่ยนะครับก็ช่วยกันผลักดันในเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์ตัวนะครับซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นการสนับสนุนนโยบายของรัฐบาลเรื่องของ ที่เขายกระดับเรื่องของสงกรานต์นะครับซึ่งของยูเนสโกตัวนะครับซึ่งในจังหวัดแพร่เองเนี่ยเขาก็มี period ในเรื่องของการกิจกรรมตั้งแต่ 11 ไปจนถึง 21 เลย
อ
นะครับเพราะฉะ
อืมเจ้า
ืม
นั้นคือในห่วงตั้งแต่ 11 ไปจนถึง วันที่ 21 เนี่ยก็จะมีกิจกรรมต่างๆแต่ว่า ในไฮไลท์เนี่ยนะครับเราต้องบอกว่าจังหวัดแพร่เองเนี่ยก็นำเสนอเรื่องของวันที่ 16 17 ด้วยนะครับผม
ครับ
เจ้า
อย่างในห่วงของ กิจกรรมที่สงกรานต์ที่แพร่นะครับต้องบอกว่า เป็นช่วงหยุดยาวเนาะนะครับแล้วก็ตั้ง หลายหน่วยงานนะครับก็จะมีเรื่องของ การที่เรา เตรียมพร้อมนะครับรองรับเรื่องของการที่นักท่องเที่ยวมาเยือนเมืองแพร่นะครับหอการค้าจังหวัดแพร่เองเนี่ยก็ จัดกิจกรรมนะครับเรื่องของชิมชอบใช้นะครับซึ่งนักท่องเที่ยวเล่นน้ำแล้วเนี่ยนะครับก็ยังมีโอกาสไปช้อปปิ้งได้ไปซื้อข้าวซื้อของนะครับหรือแม้แต่อาหารถิ่นด้วยนะครับซึ่งก็จะจัดตั้งแต่ 11 ถึง 17 เมษายนที่สนามหลวงหรือว่าสวนสุขภาพในจังหวัดแพร่นะครับผม
อื มครับ
หลายจุดแต๊ๆเลยนะเจ้ามีการจัดกิจกรรม
ครับ ตีสวนนี่คือในแต่ละวันมีกิจกรรมอะไรอย่างพ้องครับผอครับ
อืม
ครับ นอกจากการที่ทางชุมชนนะครับได้มีโอกาสได้มาออกร้านนะครับเรื่องของสินค้าที่ระลึกนะครับเสื้อมห้อมตัวนะครับซึ่งกิจกรรมที่เราสอนรับเรื่องของการที่นักท่องเที่ยวมาแอวนอกจากได้ใส่เสื้อมห้อมแอวแต่แล้วเนี่ยนะครับทางจังหวัดทางท่องเที่ยวกีฬาจังหวัดเนี่ยนะครับก็ยังได้
ครับ
เพราะว่ามีเวิร์กช็อปเรื่องของย้อมห้อมตัว
อื
นะครับนักท่องเที่ยว
อืมเจ้า
ม
สามารถที่จะเอาเสื้อผ้านะครับที่ใช้แล้วนะครับสามารถที่จะมาย้อมห้อมที่สนามหลวงวัดที่จัดงานนี้ได้ตัวนะครับผม
ครับ อ๋อ
อืม
อันเนี้ยผมน่าสนใจผมอยากไปห่วมเมือนเพราะว่าเสื้อที่เขาใส่ไปเมินๆเนี่ยสีมันอาจจะแบบสีดไปหน่อยหนึ่งอ่ะ
ไปย้อม เจ้า อืมซีดไปแล้วเจ้า
ก็เกิดเหมือนกันว่าเออมันเปิ่นจะมีบริการหรือว่าเขาไปย้อมที่ไหนได้อ๋อ
อืม
เขาสามารถไปย้อมที่นี่ได้เลยเหมือนกันครับผอครับ
ใช่ครับผมเพราะว่าคือลักษณะการที่เขาย้อมห้อมจะแต่นี่นะครับก็
อ๋อ ครับ
เจ้า
บางทีใส่เสื้อห้อมเฮาเนี่ยนะครับบางทีเราใส่ไปเนี่ยซักไปนะครับสีมันอาจจะซีดแต่ว่า
อืม
ในความของเป็นหม้อห้อมเนี่ยใส่แล้วเย็นใส่แล้วสบายนะครับโดยการเป็นเสื้อผ้าที่มีความพิเศษโดดเด่นนะครับเพราะนั้นคือนักท่องเที่ยวหลายคนหรือว่ากิจกรรมในห้วงปีที่ผ่านมาเนี่ย
ครับครับ
บอกว่าจะเป็นหน่วยงานทางจังหวัดแพร่หลายๆภาคส่วนเขาก็มีกิจกรรมเรื่องของย้อมห้อมผ้าที่ใจแล้วด้วยนะครับผม
อื ม
มันเหมือนกับยิ่งใส่ยิ่งนิ่ม
ครับแม่นยิ่งใส่ยิ่งนิ่ม
อ่าเจ้า เจ้า
ครับ
ท่านผอเจ้าแล้วเวลาเราเล่นน้ำสงกรานต์นะเจ้าทางทททได้แนะนำให้นักท่องเที่ยวเปิ้นใส่เสื้อหม้อห้อมในเรื่องของการแต่งกาย ในการเล่นน้ำก็เจ้า
ครับ ปีนี้นะครับเป็นปีพิเศษอันหนึ่งนะครับซึ่ง
ครับ
ในภาพรวมของจังหวัดแพร่เองเนี่ยเรามีกิจกรรมหลายอำเภอนะครับเรามีกิจกรรมหลายๆที่นะครับซึ่งก็สร้างภาพลักษณ์นะครับเรื่องของการที่นักท่องเที่ยวมาแล้วเนี่ยยังได้ คนฮ้องว่าสัมผัสวิถีถิ่นตัวเองนะครับอย่างวันนี้ใส่เสื้อแป้เนี่ยนะครับก็
อืม
เจ้า
ครับ
แต่ต้องบอกว่าทท.เองเนี่ยเรา ร่วมกับจังหวัดนะครับโดยเฉพาะเรื่องของการที่เชิญชวนนักท่องเที่ยวมาแอวจังหวัดแพร่โดยใส่เสื้อมอฮอมเขาก็มีกิจกรรมโครงการร่วมกับผู้ประกอบการโรงแรมที่พักนะครับว่า
อืมเจ้า
ครับ
ปีนี้นักท่องเที่ยวได้มาเช็คอินได้พักค้างนะครับก็สามารถรับเสื้อเขาพิมพ์อยู่1,000 ตัวนะครับซึ่ง
อืม
อันนี้เกิดเป็นการกระตุ้นว่านักท่องเที่ยวที่มาแอวจังหวัดแพร่แล้วนี่นะครับ
ครับ
ก็ยังมีโอกาสได้ใส่ทีนี้ทางทท.เองเนี่ยร่วมกับผู้ประกอบการโรงแรมที่พักเขาจะแจกเสื้อนะครับตัวนี้เลยนะครับหมายถึงว่า
ครับครับ
อืมเจ้า
ใช้แบบนี้นะครับแล้วก็คือนักท่องเที่ยวที่มาพักค้างตั้งแต่ 15 16 17 1 คนต่อ1สิทธิ์นะครับที่โรงแรมที่พักที่มีรายชื่อในส่วนใหญ่อยู่ในเมือง
อ
นะครับแล้วก็ใส่เล่นน้ำปีใหม่ในวันที่
ืม
17 นะครับเพราะฉะนั้นวันที่
ครับ
อืม
17เราก็จะเป็นถนนบ้องห้อมของจริงเลยนะครับว่านักท่องเที่ยวที่มาบัตรการเช็คอินเสื้อมดก่อนก็สามารถจะซื้อใส่ได้อันนี้เขาเป็นการ
เจ้า
หนึ่งสร้างภาพลักษณ์อันที่สองกระตุ้นนะครับและอันที่สามเราอยากให้ถนนหม้อห้อมเนี่ยเป็นหม้อห้อมแต๊ๆเลยนะครับ
ครับอ๋อไผ่ตี
อืมถนนหม้อห้อมตะแตะ
พักโรงแรมตีแป่คุณผู้ชมเนอะก็จะได้ฮับเสื้อตีเหมือนตีผอใส่อยู่
เจ้า แม่นละเจ้า
ครับอาจจะใส่กับเตียวจ้างก็ได้อ่ะหรือว่าเตียวเอกลักษณ์จังหวัดแปร่เตียวสะดองเองก็ได้ก็แบบ
ใส่เล่นน้ำ อืม แม่นละเจ้า
ม่วนได้แล้วก็สัมผัสบรรยากาศได้เหมือนกัน
อืม
ที่อื่นแล้วครับผอครับปีนี้ไฮไลท์มีตีไหนพองแหมก็ครับ
ครับไล่ตั้งแต่ 13 นะครับก็ 13 นี่เป็นวังชิ้นนะครับเราก็จะมีกิจกรรมร่วมกันต่างอำเภอนะครับวังชิ้นจัดกิจกรรมสงกรานต์
ครับ ครับ
นะครับซึ่งจะเริ่มวันที่ 13 คือก็เราก่อนจะเป็นห้องว่าเตรียมความพร้อมเรื่องของการจัดกิจกรรมคล้ายๆกับจังหวัดอื่นตัวเราก็จะมีในพื้นที่รอบนอกอำเภออันนี้ต้องบอกว่าเป็นนโยบายของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านผู้หลักผู้ใหญ่ท่านผู้บริหารจังหวัดนะครับเราอยากให้
ครับ
จังหวัดแพร่เนี่ยนักท่องเที่ยวที่มาแอ่วหรือว่าญาติพี่น้องที่ปาเพื่อนปามาแอ่วบ้านเฮาเนี่ยก็ยังมีกิจกรรมที่จะออกไปยังต่างอำเภอได้นะครับปี
เจ้า
อืม
นี้เราก็เริ่มที่วังชิ้นก่อนนะครับ
ครับ
อืม
เป็นเป็นเพราะว่าผจญภัย มหัศจรรย์ประซุ้มประตูป่านะครับซึ่งเราจัดที่ใจกลางอำเภอที่อำเภอวังชิ้นวันที่13นะครับแล้ว
อืม
อืม
ก็มา15นะครับอันนี้ก็จะเป็นที่อำเภอลองอันนี้ก็จะเป็น เรื่องของเล่นน้ำสงกรานต์เป็นAmazing Night สงกรานต์นะครับซึ่งในเขตเทศบาล
ครับ
อำเภอลองนะครับก็จะมีกิจกรรมที่ ทางอำเภอนะครับทางชุมชนเนี่ยก็ร่วมกันจัด ขบวนแห่แล้วก็มีการเล่นน้ำนะครับซึ่ง <coughs> อันนี้ก็เป็นวันหนึ่งนะครับที่ทางอำเภอลองได้จัดกิจกรรมนะครับ
อืม
แล้วก็มา15 16นะครับ
ครับ
อันนี้ที่เด่นใจนะครับ ต้องบอกว่า16นี่นะครับที่อำเภอเด่นใจเนี่ยเป็นการเล่นน้ำนี่นะครับที่ต้องบอกว่าบ่แพ้ที่ไหนเลยในภาคเหนือนะครับซึ่งนักท่องเที่ยวจะเยอะมากๆนะครับโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวจากอุตรดิตถ์สุโขทัยนะครับ
ครับ
อืม
ลำปางลำพูนเชียงใหม่แล้วก็พะเยาน่านรวมไปถึงเชียงรายด้วยนะครับก็
อืม
จะมีโอกาสได้มาเล่นน้ำสงกรานต์เล่นน้ำปีใหม่ที่อำเภอลองนะครับที่อำเภอเด่นใจนะครับซึ่งอันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมรวมไปถึงเรื่องของการแสดงศิลปิน
เจ้า
<coughs> ต่างๆที่ได้มีการเตรียมการต้อนรับนะครับแล้วก็
ครับ
ไฮไลท์นะครับก็จะเป็นวันที่ 17
อื
<coughs> ที่
ม
<coughs> ตัวเมืองแพร่นะครับต้องบอกว่าในโซนอำเภอเมืองวันนั้นเนี่ยก็จะเต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวนะครับโดยเฉพาะเอาเรื่องใส่
ครับ
มอฮอมเล่นน้ำ
อืมเจ้า
นะครับซึ่งในธีมจริงๆแล้วเนี่ยเราก็ต้องบอกว่าปิดท้ายสงกรานต์ล้านนาที่เมืองแพร่ นะครับแล้วก็เรื่องของกิจกรรมบอกว่าเป็นขบวนแห่
อืม
<coughs> ขบวนแห่นะครับขบวนดำหัวท่านผู้ว่านะครับสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าพระสำคัญ
ครับ
นะครับแล้วก็ช่วงนะครับต้องบอกว่าปีนี้นะครับ จังหวัดแพร่นะครับองค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่เทศบาล <coughs> รวมไปถึงหน่วยงานต่างๆนะครับก็จัดเต็มนะครับปีนี้ต้องบอกว่า เราต้องเหมือนว่าปิดเมืองเล่นน้ำเลยว่าอันนะครับผมื
อ มเตรียมการกันเต็มตีแต่ยิ่งใหญ่แต่นะครับเพราะว่าบ่ได้ค่ะเฉพาะอำเภอเมืองอย่างเดียว
ไม่ใช่ในเมืองแม่นแล้วเจ้า
ต่างอำเภอเปิ่นก็ได้แบบเตรียมจัดยิ่งใหญ่ฮื้อได้ไปแอ่วไปพอไปกอยกันนะครับผอครับ
เจ้าแล้วเปิ้นก็คือจัดเลื่อมกันตวย
ครับผม
ครับ
สามารถแอลได้สุดติดเลยนะเจ้า เจ้าท่านผอเจ้า
อย่างที่บอกครับผม
เจ้า
ครับ
ช่วงวันที่16 17แล้วเจ้าที่บอกว่ามีงาน Indigo Blue City แพร่ที่เป็นจะใดเจ้า
อันนี้ก็เป็นกิจกรรมหนึ่งนะครับที่ มีการ จัดกิจกรรมเรื่องของจริงๆแล้วคำว่า Indigo Blue เนี่ยครับ City แพร่
เจ้า
Festival เนี่ยครับก็จะเป็นเรื่องของสีมะฮ่อมนะครับสีครามสีน้ำเงินนะครับก็ จริงๆ character ของจังหวัดแพร่เองเนี่ย เราเป็นเมืองมะฮ่อมนะครับซึ่งก็จะเป็น
ครับ
พื้น สีห้อมหรือสีน้ำเงินเนี่ยนะครับทาง ทางจังหวัดแพร่นะครับโดยท่านผู้บริหารผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยก็จะมีกิจกรรมเรื่องของการที่หนึ่งเรื่องของศิลปินการแสดงเข้ามานะครับอันที่สองคือเราทำถนนเส้น คนฮ้องว่ากาดแม่กิมคือนะครับโดยที่จะมีเรื่องของ
ครับ
<coughs> การแสดงคราฟของกลุ่มแพร่คราฟตัวเอง นะครับซึ่งตรงนี้นะครับต้องบอกว่านอกจากการแสดงแล้วเนี่ยยังมีการที่เรารณรงค์ในเรื่องของการที่จะชูเอกลักษณ์นะครับเรื่องของ Eco Blue City เนี่ยนะครับคือภาพลักษณ์เนี่ยนะครับก็คือหนึ่งก็เป็นเรื่องของตอบสนองนโยบายของรัฐบาลโดยตรงเลย
เจ้า
นะครับเราอยากใช้ศิลปวัฒนธรรมนะครับเป็นตัวชูนะครับสร้างภาพลักษณ์อันโดดเด่นนะครับซึ่งน่าจะมีที่เดียวในประเทศไทย
ครับ
นะครับแล้วก็เป็นเมืองแห่งมอฮอมหรือว่าการที่เรารณรงค์ให้นักท่องเที่ยวหรือว่าแม้แต่คนในจังหวัดแพร่เองก็ใส่นะครับเริ่มตั้งแต่วันที่1 เมษายนมานะครับผม
เจ้า
อืม
เป็นการสร้างอัตลักษณ์ของจังหวัดแพร่
ครับ
ให้เป็นที่รู้จักตัวนะเจ้าเจ้า
ส่วนไฮไลท์ที่อื่นแล้วครับผอครับยังมีแหมก็ครับสำหรับปีนี้ที่แบบนักท่องเที่ยวบ่ควรพลาดเลยอะครับผอครับ
ครับจริงๆแล้วเนี่ยในภาพรวมของจังหวัดแพร่เองเนี่ยนะครับนอกจากอย่างที่ได้นำเรียนตะกี้แล้วเนี่ยนะครับในต่างอำเภอนะครับอย่างของที่อำเภอ2นะครับเขาก็จะมีกิจกรรมแบบอันนึงนะครับก็15
ครับ
16นะครับที่
ครับ
เรามีกิจกรรมที่อยากให้นักท่องเที่ยวเนี่ยนะครับอยากได้เหมือนว่าในห่วงของการเล่นน้ำที่จังหวัดอื่นเล่น13 14 15 16เนี่ยนะครับแต่เราเนี่ยก็ยังมีพื้นที่อยู่นะครับ
อืม
รวมไปถึงเรื่องของการไหว้พระทำบุญนะครับต้องบอกว่า นอกจากที่เรา มาแอวปีใหม่เมืองบ้านเราแล้วนี่นะครับกิจกรรมว่าเป็นคนทรายเข้าวัดนะครับตานตุงนะครับก่อเจดีย์ทรายนี่นะครับอันนี้ก็จะอยู่ในเขตหลายๆอำเภอที่ชุมชนนะครับต้องบอกว่าอัตลักษณ์ล้านนาของเมืองแพร่เนี่ย
ครับ
ยังมีความชัดเจนนะครับแล้วก็
ครับ
เจ้า
รักษาขนบธรรมเนียมประเพณีอย่างดีเยี่ยมนะครับตะกี้ลืมอู้แปมอันนึงนะครับอย่างที่วัน16เนี่ย
ครับ
ใน ตำบลวังหงส์นะครับเขตอำเภอเมืองก็จัดกิจกรรมนะครับช่วงสงกรานต์เหมือนกันนะครับ อย่างในภาพนี้นะครับอย่างพี่อุดมนะครับก็ได้มาอู้เชิญชวนนักท่องเที่ยวนะครับมาเล่นน้ำปีใหม่เพราะนั้นอยากจะบอกว่า บอกว่าจะเป็นเทศบาลเมืองแพร่นะครับหลายองค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่เนี่ยนะครับเขาก็พยายามทำให้ทุกที่เป็นไฮไลท์นะครับแล้วก็
ครับ
อยากให้ทุกที่เนี่ยมีกิจกรรมแต่ต้องบอกว่าไฮไลท์จริงๆเนี่ยของเขาก็จะอยู่ที่วันที่16 17ในเขต
อืม
เจ้า
เด่นใจนะครับอำเภอเมือง
ครับ
อืม
นะครับผม
ครับผอแล้วเราติเปิ่นใจจื่องานว่าสงกรานต์สีสันมหัศจรรย์ปันปีของจังหวัดแพร่นี่คือเป็นภาพรวมของจังหวัดเลยมันก็ฮะผอครับ
เจ้า
ครับจริงๆอันนี้เป็นธีมหนึ่งนะครับ
ครับครับ
ต้องบอกว่า
อืม
จังหวัดแพร่เองเนี่ยเราก็มีว่าทำพันปีบอกว่าจะเป็นเรื่องวัดนะครับเมืองเก่านะครับซึ่ง
ครับ
13 16เนี่ยในธีมเรื่องของมหัศจรรย์ มหัศจรรย์พันปีนี่นะครับ
ครับ
สีสันเนี่ยนะครับ ในเรื่องของการที่หนึ่งเชื่อมโยงในแหล่งท่องเที่ยว บ่ว่าจะเป็นเส้นทางไหว้พระนะครับเส้นทางพระธาตุ
ครับ
นะครับรวมไปถึงเรื่องกิจกรรมที่อยู่ในชุมชนนะครับแพร่เองมีความเก่าแก่นะครับแล้วก็เอาชูวัฒนธรรมอันโดดเด่นนะครับผสมผสานกับสงกรานต์ที่ทันสมัยเข้ามานะครับผม
อืม
เจ้า
ครับก็ถือว่าเป็นร่วมสมัยแล้วกันนะครับว่า
อืม
นอกจากมีความเก่าแก่นะครับแต่ยังมีสีสันในเรื่องของความมหัศจรรย์เชื่อมโยงไปเรื่องของแหล่งท่องเที่ยวกิจกรรมต่างๆครับผม
ครับ
ต้องบอกว่าไปแอ่วแพร่นี่ได้หมดตึงขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมได้อัตลักษณ์ของแป้คือใส่หม้อห้อมแอ่วเล่นน้ำ
ผู้ว่าชุติเดชก็สนับสนุนจัดงานเต็มตีเนาะผอเนาะ
เจ้า ตะกี้ผออันท่านผู้ว่าคือฟ้อนนำหน้าขบวนละที่
ครับ
ครับ
เราหันในอินเสิร์ตตะกี้นะเจ้ามีการฟ้อนรำกับสีท่าจะคึกคักปีนี้ต้องบอกว่ายิ่งใหญ่บ่แพ้ปีที่ผ่านๆมาแน่นอนนะเจ้า
ครับ ครับ ครับทำน้อยครับก็ปีนี้นะครับต้องบอกว่าทางจังหวัดแพร่นะครับโดยท่านผู้ว่าชุติเดชมีจันทร์นะครับ
ครับ
เปิ้นก็ได้สนับสนุนงบประมาณเรื่องของทำป้าย
ครับ
นะครับบิลบอร์ดที่กรุงเทพมหานครนะครับซึ่งป้ายตัวนี้นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นการแสดงเรื่องของความพร้อมนะครับเรื่องของการเชิญชวนนักท่องเที่ยวรวมไปถึงเรื่องของสร้าง ภาพลักษณ์บรรยากาศสงกรานต์ที่เมืองแพร่นะครับ
ป้าย ครับ
ป้ายบิลบอร์ดเนี่ยนะครับถ้าเอามาจากสุวรรณภูมิเข้าเมืองเนี่ยนะครับเราก็จะเห็นป้ายขนาดใหญ่นะครับ12
ครับ
คูณ 30 เมตรนะครับเห็นได้ชัดเจนเพราะนั้นคือปีนี้นะครับนอกจากความพร้อมที่ต่างจังหวัดได้เตรียมนะครับสิ่งอำนวยความสะดวกว่าที่พักร้านอาหาร
ครับ ครับ
นะครับรวมไปถึงความปลอดภัยตัวนะครับการเดินทางเข้าจังหวัดแพร่เนี่ยเราก็ยังแสดงเรื่องของศักยภาพนะครับว่า
อืม
แพร่เองเนี่ยก็มีกิจกรรมเล่นน้ำสงกรานต์โดยเฉพาะถนนมอฮอมเนี่ย
ครับ
บ่แพ้ที่ไหนในประเทศไทยเลยนะครับอันนี้ก็ต้องบอกว่าความยิ่งใหญ่นะครับแล้วก็ความที่เขามีความพร้อมนะครับซึ่งทท.เองก็ได้ประสานกับทุกภาคส่วนบอกว่าจะเป็นเรื่องของความปลอดภัยนะครับของป
ครับ
เจ้า
ภ.นะ เรื่องของผู้ประกอบการที่พักร้านอาหาร
อืม ครับ
นะครับแล้วก็ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องบอกว่าเป็นอบต.ท้องถิ่นเทศบาลอบจ.นะครับเราต้องบอกว่าปีนี้เราพร้อมจะตาเลยนะครับผม
ครับป้ายบอกว่าทีมงานขึ้นภาพประกอบตันกอติเป็นป้ายผู้ว่าแล้วก็อยู่บนตึกนั่นนะครับถ้าขึ้นตันก็ทีมงานขึ้นภาพเพื่อหันกำนะครับว่าเป็นป้ายตีผู้ว่าสนับสนุนสำหรับการจัดงานเนาะนะครับถ้าหากว่าขึ้นตันก็ขึ้นมากำระหว่างตีจะให้ผอได้สรุปตอนใต้นะครับว่าปีใหม่ตีจังหวัดแพร่ยิ่งใหญ่ขนาดไหนโดยเฉพาะเรื่องของกิจกรรมภาคโรงแรมแล้วก็ได้เสื้อมอฮอมเชิญผอได้เชิญชวนได้เลยครับ
เจ้า อืมเจ้า เจ้า
ครับ ทำน้อยเดียวครับว่า
ครับ
นอกจากกิจกรรมที่ในภาพรวมของจังหวัดแพร่นะครับบอกว่าเป็นทางท่านผู้ว่านะครับท่าน
ครับ ครับ
เจ้า
ผู้บริหารนะครับผู้หลักผู้ใหญ่ในจังหวัดแพร่เนี่ยนะครับได้มีการที่ต้องสร้างเมืองนะครับเมืองแพร่เนี่ยนะครับซึ่งเป็นจุดหมายปลายทางโดยเฉพาะเรื่องของการยกระดับเมืองรองเป็นเมืองหลักนะครับแล้วก็
ครับ
ทำให้จังหวัดแพร่เนี่ยมีไฮไลท์ ทุกเดือนทุกกิจกรรมนะครับเพราะฉะนั้นผมเองนะครับ
ครับ
ตัวแทนจังหวัดแพร่นะครับอยากจะเชิญชวน นักท่องเที่ยวนะครับพี่น้องที่ดูรายการสดตอนนี้นะครับว่า
เจ้า
นอกจากการเล่นน้ำบอกว่าเป็นลำปางลำพูนเชียงใหม่บ้านเฮาแล้วเนี่ยนะครับ16 17ก็อยากเชิญชวนว่าลองมาแอ่วจังหวัดแพร่ว่า เปิ้นม่วนจะใดนะครับแล้วก็บรรยากาศที่เราใส่เสื้อมอฮอมเล่นน้ำนะครับก็อยากจะเชิญชวนว่า11ถึง21ของจังหวัดแพร่นะครับโดยเฉพาะ 16 17ว่าถ้าบอกมุดไปไหนนะครับมาแอ่วแพร่นะครับจองที่พักรวยๆเนอะนะครับเพราะว่า
ครับ
เจ้า
เขาอยากคือมาหาหน้างานนะครับคือจองนะครับการเข้าพักนะครับสบายใจรวมไปถึงได้เล่นน้ำปีใหม่บ้านเฮาแล้วรวมไปถึงเรื่องของการไหว้พระขอพร
ครับ
นะครับผมครับก็อยากจะเชิญชวนครับผม
ครับคุณผู้ชมก็สามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับในเพจของททท.สำนักงานแปรก็จะมีกิจกรรมมีข่าวสารมีอินโฟกราฟิกว่าจะได้หันเลยว่าแต่ละอำเภอนะครับเปิ่นจัดกันวันไหนที่ไหนพ่องไฮไลท์มีอะไรอย่างกันพ่องนะครับก็สามารถไปกดเช็คกันได้และโรงแรมอย่างที่เป็นผอ.ได้บอกนะครับว่าแต่ละตีก็เตรียมพร้อมจะ
เจ้า อืม เปิ้นจัดอะหยังพ่องเจ้า ต้องรีบจอง
ต้อนรับนักท่องเที่ยวแล้วเหมือนกัน
แม่นละเจ้าถ้ารีบจองก็คือจะได้เสื้อตวย
นั่นนะกะ
อันนี้สำคัญจะได้เสื้อแล้วก็ไปแอวเล่นน้ำตวยนะเจ้าต้องรีบจองเลยแต่จะได้สิทธิ์เฮาก็ใครอยากได้เหมือนกันนะ
ครับ ถ้าบ่ตันก็บ่เป็นหยังตีแปะมีขายปะเลอะแล้วก็ราคาบ่แปลงตัว
อ่า <laughs> แม่นละเจ้า
ครับก็ร่วมกัน
เจ้า
ครับ
ส่งเสริมแล้วก็สนับสนุนปีใหม่ของเฮานะครับวันนี้ต้องขอบพระคุณนะครับผอ.อนันต์สีแดงครับผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานแปรจะได้มาอู้จากับเฮาในวันนี้เดี๋ยวมีโอกาสเอกจะไปอาหารตีแปรนะครับผอ.ครับ
เจ้า
วันนี้ขอบคุณจัดนักครับ
ครับขอยินดีต้อนรับเลยครับผมครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
เจ้า
ครับ
สวัสดีเจ้า
ครับ
คุณผู้ชมเจ้าเดี๋ยวช่วงนี้เฮายั้งกันสักกำนะเจ้าเดี๋ยวช่วงหน้าไปปะกันในช่วงต่อไปของรายการเจ้า
อัปเดต อัปเดต กูเรื่องราวเฮามีเรื่องเล่ากูกูเจ้า ข่าวข่าวตีไหนไผเหียอะหยังอู้ม่วนถูกใจตั๋วแน่นอน ที่ภาคเหนือ